สวัสดีครับ มาพบกับ King I.T อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับ เป็นสวิตช์นะครับ PoE จี เอส สามศูนย์แปด พี ของ NETGEAR นั่นเองนะครับผม ไม่ทราบว่า ทุกคนเคยประสบปัญหาในการทำ Home Solution ที่บ้านเราหรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้ง Access Point นะครับ หรือว่ากล้อง ไอ พี Camera นั่นเองนะครับ โดยที่เราจะต้องเดินทั้งสายแลนแล้วก็อะแดปเตอร์ไปพร้อมกันนะครับผมมันก็จะมีสาย มาลกลุงลังทำให้เราจัดเก็บสายได้ยาก หรือไม่เราอาจจะได้ทำปลั๊กไฟขึ้นไปเพิ่มใหม่อย่างนี้นะครับผมมันก็จะทำให้เรา ยากในการเก็บสายอะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะมีนะครับผมเจ้าสวิตช์ PoE นี่ครับแปดพอร์ตนะครับ จะแบ่งเป็น พอร์ตแลนจิกะบิตธรรมดา สี่ พอร์ต แล้วก็มีไฟ PoE อีก สี่ พอร์ตนะครับผม เจ้าตัวนี้จ่ายไฟที่ สิบห้าจุดสี่ วัตต์ต่อพอร์ตนะครับ ก็สามารถเพียงพอที่จะจ่ายกระแสไฟให้กับอุปกรณ์ปลายทางของเราได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Access Point ทั้งกล้อง ไอ พี Camera นะครับ โดย กำลังไฟรวมครับอยู่ที่ ห้าสิบสาม วัตต์นะครับ ก็สามารถเพียงพอที่เราจะทำ Home Solution เล็กๆที่บ้านเราได้ โดยที่การเก็บสายง่ายนะครับ การ Management อะไรก็ง่ายนะครับ เราจะมาทำที่ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ ยังมีพอร์ตแลนให้อีก สี่ พอร์ตนะครับผมที่เป็น Gigabit ก็สามารถทำเป็น Uplink ได้นะครับ แล้วก็เหลืออีกว่างนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้อะไรตามที่เราต้องการได้นะครับผม นี่นะครับผมของ NETGEAR นะครับผม อย่างเช่นเราก็จะ ต่อให้ดูนะครับ ง่ายๆเลยนะครับผม โดยที่เรา จะ นำเจ้า Access Point ของเรานะครับ สายไฟสายแลนเส้นเดียวนะครับ ต่อเข้ากับอุปกรณ์นะครับผม ก็จะสามารถทำงานได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Access Point นะครับ หรือว่า กล้อง ไอ พี Camera ของเรานะครับผมก็สามารถใช้งานได้นะครับ เสียบสายแลนเส้นเดียว ไฟติดใช้งานได้แบบนี้เองนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า NETGEAR จี เอส สามศูนย์แปด พี นะครับตัวนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ